สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังไปไหนกันคะ
Go to สงขลา
เราอยู่หาดใหญ่นะคะ เราไม่เคยไปพักที่อื่นเลยนะ เราก็เลย โอ้โห นะคะ ทั้งโควิดเราก็ไม่ได้พักที่ไหนวันนี้นะคะ
แปลกมากเลยวันนี้เราจะไปพักที่สงขลา
วันนี้เราอยู่หาดใหญ่เราก็จะพักที่สงขลา
ขับรถไปพักสงขลา
ทำไมถึงต้องไปสงขลาคะ
เดี๋ยว
เพราะมีอะไร
ไม่บอก เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า
ไปดูดีกว่าว่าที่ไหน
โอเค
ติดตามไปดูไปเลย
นี้ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงห้องพักกันแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ แหมเราก็ได้กุญแจห้องพักมาแล้วนะคะ ปึ๊บ ดูกัน นี่โอ้โหเป็นห้องพักที่น่ารักมากนะคะ ก็เราอยู่ที่ทับปาลากัน
เย้
นะคะ ก็ก็มาพักกับครอบครัววันนี้ก็มากันสามคนเนาะอ่าแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ ในห้องนะคะ ก็มีมุ้งให้ด้วยเนาะแล้วก็
โอ้โห
มีเตียงเสริมอ่าเพราะเรามากันสามคนนะคะ
มาดูข้างนอกสิ
เปิดออกไป อ่ามาดูห้อง
โอ้ย
อ่าเปิดออกไปนะคะ เรื่องแบบนี้เนาะ เราก็จะเจอวิวตื่นเช้ามา ก็จะเป็นวิวเอ่อเป็นแอ่งอ่างเก็บน้ำเนาะแล้วก็มี เอ่อสระว่ายน้ำเล็กๆเผื่อเราจะแบบแช่น้ำนะคะ อ่าตรงนั้นเนี่ยก็คือเราสามารถพายเรือเนาะจะมีจุดพายเรือแล้วก็ไปน้ำตกได้ด้วย เดี๋ยวบิวจะพามาชมข้างในกันนะคะ
คือละเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่บอกก็คือละ เออจริงๆหกหกบวกบวกแต่ว่าช่วงโควิดเนี่ยก็ได้ลดเนาะวันนี้ก็มา
หกบวกบวก
สามพันหก แล้วก็บวกค่ามาพักเพิ่มก็บวกบวกแปดร้อย
อืมปกติจะหกพันบวกบวก
โอเค อันนี้ ก็จะอาบน้ำแบบวิวๆนิดนึงคือเราก็เนาะก็แยกกันอาบนะคะก็จะแบบเป็นสไตล์เอ่อ
โอ้ยอาบกลางป่าเลยเหรอ
อาบกลางกลางป่ากลางเขา <laughs> เข้าห้องน้ำกลางป่ากลางเขาแล้วเขาก็มีแบบ เอ่อ
น้ำร้อนน้ำอุ่น
น้ำร้อนมานะคะแปรงฟันอะไรตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น อ่าก็คือ
ห้องส้วม
ห้องส้วมอยู่ตรงนี้เนาะ
เอาไว้ถ่ายโอเค
โอเคนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกิจกรรมอะไรกันบ้างเนาะเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินแล้วก็พอกินอะไรเสร็จก็จะไปพายเรือปั่นจักรยานนะคะ โอเคค่ะ
ไปทำ
คุณแม่ happy ไหม
happy มาก สวยมาก
เป็นไงบ้าง
ชอบ
โอเค ไปถ้างั้นเราไปหาอะไรกินเถอะ
จ้า ตอนนี้หิวมากเลย แล้วก็ไม่รู้จะกินอะไรนะคะ ก็แม่กับพี่แบงค์เนาะลืมกระเป๋าไว้ที่บ้านจ้านะคะ แล้วก็พ่อก็ติดงานก็ให้พ่อเอากระเป๋ามาให้ ก็เลยไปเอากระเป๋ากัน บิวก็เลยหิว ทำยังไงดี ก็เลยมาแวะกินที่นี่เลย นี่มิสเตอร์สเต็กนะคะ ที่ เอ่อสงขลานะคะ เร็วสุดง่ายสุด ภายใน ห้า นาทีนะคะ ก็ได้แล้ว เดี๋ยวกินข้าวกันดีกว่า